สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation YouTube นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่นะคะจะมาพูดถึงหนึ่งเรื่องที่มีเอ่อท่านผู้ชายเนี่ยถามกันมาเยอะมาก นั่นก็คือเรื่องของการวัด ถุงยางนั่นเอง ว่าเฮ้ยเวลาจะวัดถุงยางมันวัดยังไงได้บ้าง เพราะจริงๆแล้วอะสูตรถ้าเราถ้าเราแบบไปแบบเปิดหาตามเน็ตอะมันก็จะบอกแค่ว่าเออเนี่ยก็แค่เอาแบบเอาไปหารสองเออใช่ไหมแล้วที่จริงอะสูตรมันอะผิด ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแบบสาธิตให้ดูแล้วก็ดูกันเลยว่าเฮ้ยจริงๆอะสูตรที่ที่ถูกต้องมันคืออะไรยังไงบ้างอะอันดับแรกขอหยิบขึ้นมา หยิบอะไรขึ้นมา หยิบขวดขึ้นมาเฉยๆอ่ะนะคะหยิบขวดขึ้นมาเฉยๆสมมติว่าอันเนี้ยก็ตีต่างว่าเป็นแบบคอวยของเราให้วัดนะคะตอนที่แข็งตัวแข็งตัวนะจ๊ะไม่ใช่วัดตอนอ่อนเด้อวัดตอนแข็งนะอ่ะโอเควัดตอนนี้มีต้องมีอันดับแรกก็ต้องมีคอวยก่อนนะคะหนึ่ง แต่คุณแม่ไม่มีก็เลยใช้เป็นอันนี้แทนต่อมานะคะสิ่งที่ต้องมีก็คือสายวัดสายวัดอีดอกซื้อสิบเก้าบาทอันนี้ซื้อสิบเก้าบาทมาจาก Shopee นะคะเสร็จแล้วคุณก็วัดค่ะอ่ะแม่ทำให้ดูอย่างนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็หยิบสายวัดขึ้นมาสายวัดอย่างนี้ แล้วก็วัดนะตรงแกนกลางลำของเรานะคะโอเคอ่ะแล้วเวลาดูเนี่ยสมมติอันนี้มันได้เท่าไหร่ สิบแปดเซนใช่ไหมสิบแปดเซนก็คือ สิบแปดเซนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรใช่ไหมเออสูตรปกติมันคืออะไรเอาไปหารสองเอาไปหารสองคืออะไรอีดอก เก้าสิบถุงยางใส่เก้าสิบตลกแต่คือเข้าใจแหละว่าขวดโค้กมันก็คือใหญ่เกินไปอ่ะงั้นเอามาดูสิ่งที่เล็กลงกว่าขวดโค้กคืออะไร ไม่ได้น้ำทิพย์ไม่ได้ <laughs> คือติต่างเอาใหม่สมมุติก็เอาเป็นขวดโค้กเหมือนเดิมนะแต่สมมุติว่าคุณแม่เนี่ยอ่ะวัดได้เป็น สิบสองแทนละกันสมมุตินะว่าได้สิบสองแต่คราวนี้ไม่ใช่นะนี่สิบแปดนะสิบสองน่าจะลงมาอยู่ประมาณตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เท่าไหร่นี่ อ่ะ เนี่ยประมาณนี้นี่ ทีเนี้ยสูตรปกติก็บอกว่าก็เอาอีเลข e เอา e ร้อย ยี่สิบเนี่ยไปหารสองไซส์ที่ได้ก็คือจะเป็นเท่าไหร่คะไซส์หกสิบหูไซส์หกสิบสำหรับผู้ชายไทยก็ดูแบบ ปุงปังปรังปังปรีอยู่ไหมเออสุดปังใช่ไหมแต่ความจริงแล้วอ่ะมันผิดเด้อเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคืออีไซส์หกสิบป่ะนะสมมติว่าเรามาหารสองเสร็จใช่ไหมได้ไซส์สมมติเราแกนกลางเสร็จหารสองแล้วเลขที่ออกมานะคะมันคือเลขหกสิบ แต่หนูอ่ะไม่ต้องไปซื้อถุงยางไซส์หกสิบนะเราอ่ะเลขจริงๆของมันก็คือมันต้องเป็น สองจุ จุดสาม เพราะถ้าเราซื้อไซส์หกสิบมา คือมันจะแบบพอดี ซึ่งเวลาใส่ถุงยางอะ ยูไม่ควรใส่ให้มันพอดีตลก เราจะควรใส่ให้มันมีความคับนิดนึง คับสักประมาณเท่าไหร่คับก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคับไปแม่ไม่ได้นะคะ ก็ควรจะคับแค่ประมาณ เอ่อ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยสูตรที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการที่จะเอาไปหารด้วยอะไรคะ หารด้วย สองจุดสาม นะ อย่างเมื่อกี้นะ คุณแม่วัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สองจุดสาม มันจะตกออกมาที่ประมาณ ห้าสิบสอง เอ้า คิดเลขเก่ง โอ๊ย bright มาก genius มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง เออ ดังนั้นก็อย่ามโนว่าตัวเองไซส์หกสิบ ไซส์ที่ถูกต้องของเรานะคะ ก็คือไซส์อยู่ที่ ห้าสิบสอง นั่นเองนะ อ่ะ โอเค อ่า ก็เป็นประมาณนี้ จะเอามาง่ายๆนะคะ เอ่อ ทำยังไงบ้าง ก็คือ หนึ่ง ทำตอนที่มันแข็งเต็มที่ วัดตอนที่แกนกลาง แกนกลางลำ วัดได้เท่าไหร่นะคะ หน่วยนะ เป็นมิลลิเมตรเด้อ แล้วเอาไปหารด้วย สองจุดสาม และนั่นก็คือจะได้ไซส์ถุงยางที่ถูกต้องนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มากันแบบสั้นๆ แล้วก็คุณแม่มีอะไรจะมาโปรโมทใหม่ก็คือไม่มี <laughs> ก็คือสามารถไปฟังแบบว่า เอ่อ มีพอดแคสต์ ที่จริง ที่จริงคนอาจจะตามมาจากพอดแคสต์อยู่แล้วแหละ แต่ก็คือคอนเทนต์ในพอดแคสต์กับคอนเทนต์ที่เนี่ยมันก็คือจะมีความต่างกันเนอะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครแบบว่าสนใจอยากจะทักเข้ามาพูดคุย เข้ามาแบบจีบเจออะไรอย่างเงี้ย ก็จะทักเข้ามาที่ ไอ จี ได้ <laughs> นะ จริงๆคือเขาเข้ามาปรึกษาได้ทุกเรื่องแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย